สวัสดีครับพวกเราออฟฟิศชายแท้ครับผมวันนี้นะครับเราจะมาดู Official Pilot นะครับของยินวอนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่จะประกาศทำในปีหน้าของน้องผมเองนะครับ ใช่ชื่อเรื่องที่รักสารวัตรเธียร์ Police in Love ซึ่งเป็นเรื่องที่นำผลิตจากนิยายต้นฉบับก็มาจากนิยาย
เกี่ยวความรัก romantic comedy เหรอ
ใช่นิดนึงเป็น feel แบบว่านั่นแหละเป็นแต่ในยุคนี้คือผู้ชายแต่งงานกันได้ละ
ยุคใหม่
ยุคใหม่แล้วปัจจุบันแล้วผู้ชายแต่งงานกันได้แล้วโอเคเดี๋ยวดูก็จะเข้าใจตอนนี้นะครับออฟฟิศชายแท้ของเรานะครับกำลังตามหาพนักงานจำนวนมากนะครับ ทั้งพนักงานประจำและเด็กฝึกงานนะครับ เด็กฝึกงานจะได้อะไรบ้างครับ
ก็ใครที่อยากเป็นเด็กฝึกงานนะครับ ตอนนี้ครับมีใบสมัครครับราคา 75 บาทนะครับก็จะได้ดู React Series ของเราครับที่เป็นยอดฮิตในอดีตนะครับก่อนใครเลย
ส่วนพนักงานประจำนะครับผมใบสมัคร 100 บาท สิทธิพิเศษจะได้นั่นก็คือซีรีส์ทุกเรื่องนะครับของเราได้ดูก่อนใครเช่นกัน และซีรีส์ที่เป็นกระแสณปัจจุบันคุณก็จะได้ดูก่อนใครด้วยนะครับ
teaser ก็จะบอก
เปิดฉากมาแต่งงานเลย
การแต่งงานมันเป็นความรักของคนสองคน กับคำสัญญาที่จะอยู่ดูแลกันตลอดไปจนวันตาย แต่สำหรับงานแต่งงานของผม มันคือความเฟกสารวัตรระวัง เฮ้ยสารวัตรเทียโอ้ยเมียก็ยังไม่มีเลยอย่าเพิ่งรีบตายนะครับสารวัตรเทียสารวัตรเทีย
แกต้องเลิกเป็นตำรวจ ชีวิตแกช่วงนี้ซวยยิ่งกว่าวิ่งผลัด4 คูณ 100ไปแล้วนะ
ผมก็ไม่ได้ซวยอะไรขนาดนั้น
อ๋อเหรอ
นี่มึงไหมเนี่ย
ข้างหลัง
คุณต้องแต่งงาน
เฮ้ยบอสเรื่องนี้เพื่อนผมเข้าไปแสดงด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ย
ถ้าคนไม่เข้าใจเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ครับ
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ครับตรงนี้เลยปึ้งปึ้ง
แต่เหตุการณ์นั้นเหตุการณ์มึงหรือเปล่าที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเลยอ่ะเม็ดมะยงชิดติดคอ
อ๋อกู
ใช่
ใช่เออ
แต่คนแสดงอ่ะเป็นมึง
ใช่ไม่ข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่ะ
ผมคิดว่าเล่นมุกคิดว่าเล่นมุกว่านี่มึงหรือเปล่าเนี่ย
เออไม่ใช่ไปถึงข้างหลังอ่ะ
กูเล่นจริง
23 ตุลาคมคนนั้นจะต้องมีรอเรืออยู่ในทั้งชื่อกับนามสกุลไม่งั้นดวงคุณจะถึงฆาต
ขอโทษครับ
มังกรเพียรวานิชเกิดวันที่ 13 ตุลาหนูเกิดวันจันทร์ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ขอบคุณฟ้าที่ส่งเธอมาให้ฉัน
นี่แม่จะบ้าเหรอ ผมกับมังกรเนี่ยเป็นเจ้านายลูกน้องกัน
แม่น่ะอยากไปงานแต่ง ไม่ได้อยากไปงานศพ
ถ้าเกิดแต่งงานกับสารวัตรเทียนะ คุณหญิงอะก็พร้อมดูแล
แต่งงานเป็นเรื่องใหญ่นะคุณ เงินของคุณมันซื้อผมไม่ได้หรอก
ผมขอสัญญาว่าจะดูแลเป็นสามีที่รักและซื่อสัตย์กับมังกร
ผมสัญญาว่าจะทำหน้าที่สามีที่ดี ร่วมทุกข์ร่วมสุขและจะไม่ทิ้งกันตลอดไป
จูบเลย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 จูบ
เราจะแต่งงานกันแค่6 เดือนแล้วเราก็หย่าคุณต้องทำหน้าที่คู่รักที่ดีโดยการสวีทหวานต่อหน้าแม่ผม
คุณไม่ต้องห่วงหรอกมันนอกจากเป็นตำรวจนะ ผมก็เป็นนักแสดง
Good morning, husband. Oh. ไหนลองพูดสิลูกคุณสามี
คุณสามี
เห็นเล็งอยู่นานแล้วให้ผมเล่นด้วยได้ไหมครับ
เล่นคนเดียวก็ได้มั้งหรืออยากเล่นก็มาเล่นกับคุณ
สารวัตรคุณไม่ต้องประกบใกล้ขนาดนี้ก็ได้
มันก็ต้องดูแลไงผมไม่อยากเป็นพ่อม่ายอะ
อย่างเงี้ยเหรอถูกแล้ว
มือ
เฮ้ยสารวัตร
มันก็ต้องซึมซับในบทบาท
นิ้วแหกกันนะ
เล่นให้เนียน ไม่แข็ง เล่นให้มันเป็นธรรมชาติ
เป็นตำรวจอ่ะมันเสี่ยงจะตายวันไหนก็ไม่รู้
ผมไม่ปล่อยให้สารวัตรเป็นไรหรอกครับ
มาจูจีกันระหว่างปฏิบัติหน้าที่นี่มันผิดกฎหรือเปล่าวะไอ้เทีย
ไอ้สมิง
พี่ถูกย้ายให้มาทำงานคดียาเสพติดแก๊งกระทิงดำพี่อยากให้เรามาช่วยพี่นะ
ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสผม
พี่อยากทำงานกับคนเคยรู้ใจ
พี่สมิงเป็นรุ่นพี่ผม
และหมิงมันคิดว่าคุณแค่รุ่นน้องวะ
แล้วสนใจทำไมอ่ะเพราะใครก็คิดว่าเราสองคนเป็นคู่หลอกอยู่แล้ว
แล้วถ้าเกิดผมคิดกับคุณจริง
คนอย่างไอเทียมันเจ้าชู้ มันไม่จริงจังกับใครหรอก
ผมมันก็แค่ตัวคั่นเวลา ถ้าสารวัตรเจอตัวจริงเมื่อไหร่ ผมก็พร้อมที่จะหย่าให้ทันที
ที่คุณอยากหย่าเพราะคุณจะได้ไปคบกับไอ้หมิงใช่ไหม
ผมจะคบจะแต่งกับใครมันก็ชีวิตผม สารวัตรไม่มีสิทธิ์ออกคำสั่ง
ผมมีสิทธิ์ในฐานะที่ยังเป็นสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายของคุณไง
ก็ไม่รู้นะครับว่าผมเข้ามาเป็นความโชคดี หรือความซวยของสารวัตรกันแน่
มันอาจจะไม่ได้เริ่มต้นด้วยความรัก แต่ลูกก็ต้องลองถามใจตัวเองดู แม่น่ะบังคับใครให้รักกันไม่ได้หรอกนะ
มึงไม่มีทางชนะกูหรอกเขาแต่งงานกับมึงเพราะเงิน มึงไม่ต้องอินขนาดนั้นก็ได้มั้ง
ถึงจะหย่ากันแล้ว ผมขอให้สารวัตรไม่เจ็บตัวจากนี้และตลอดไปนะครับ
ถ้าไม่ใช่เพราะเรื่องดวงหรือเรื่องโชค คุณจะยังอยากแต่งงานกับผมอยู่ไหม
ต่อให้ต้องแต่งแล้วหย่าอีก100 ครั้ง ก็ยังอยากให้เป็นสามีคนเดิม
เดี๋ยวขอพูดก่อนเลย เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็น pilot เอาไว้ feel แบบเหมือนขายลูกค้า
อืม
เออซึ่ง ส่วนตัวอาจจะมองว่ายูนิฟอร์มอาจจะยังไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่
อืม
ในความเป็นตำรวจแต่ไม่เป็นไรก็มองว่าเนี่ยคือ
ฟิตอยู่ฟิตอยู่
ฟิตอยู่
เอส
เออ
เปี้ยเลย
ไม่เอามันเป็นเวอร์ชัน ลองทำเฉยๆแบบลองขายลองปล่อยออกมาดู ซึ่งยังไม่ใช่ official ก็พูดไปก่อนใช่
อืม
แต่โอเค
อืม
ดูแล้วดูน่าสนุกเป็น love comedy แบบ น่าสนใจนะ จังหวะ
ก็คือ
มุกจังหวะอะไรก็ไม่แย่
ใช่
in love อ่ะเป็น feel แบบ
อืม
in love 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 feel
อืมอืมอืม
ใช่
feel feel love love
ดูแล้วแบบดู feel good อ่ะมีความสุขดี
มองภาพคู่นี้ยังไงฟิลเตอร์ที่มองพี่วอเนี่ยมองยังไง
ก็น่ารักนะ
ใช่ไหม
น่ารักนะพอมัน
<laughs>
เป็น feel เนี้ย
แต่ว่าเขาพูดว่าคือในเรื่องคือเป็นสามีกับสามีอย่างนี้ใช่
ใช่
ใช
ป่ะ
สามีทั้งคู่
่ สามีสามีทั้งคู่
อ๋อ
อืม
ซึ่ง conflict ก็โอเคอยู่ conflict อะแล้วก็ตามมันก็เดาได้แหละมันก็เข้าใจได้มันเป็นหนัง
เข้าใจได้
feel แบบ feel เนี้ย
ตรง
love comedy อ่ะมันเป็นประมาณนี้อยู่แล้ว
อืม อืมอาจจะได้ดูมุกตลก ที่ใส่เข้ามาแหละ
อืม
ใช่
อืม
ดูก็น่าจะตลกอยู่แล้วก็มีใส่ตัวคู่แข่งมาด้วยมันทำให้เหมือนแบบครบเครื่องเรื่อง rom-com
ใช่แล้ว
อืม
rom-com ก็จะมีคู่แข่งเนี้ยแหละ
ก็ ใช่แล้ว
แต่ก่อนอันนี้คือเขาไม่ได้เกลียดกันอยู่แล้วถูกป่ะ
ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้
ไม่ได้เกลียด
คือเป็นแค่หัวหน้ากับลูกน้องใคร
กับลูกน้อง คนหนึ่งดาบไงคนหนึ่งสารวัตรไง
อืม อืมใช่
ใครใหญ่กว่าดาบ
สารวัตรสิโถ
ใช่สารวัตรใหญ่กว่า
โถ ไอ้มอสอย่างนี้เลย
สารวัตรเทียไง
ไอ้มอสอย่างนี้เลยเมื่อกี้
ไอ้วัดหืมดาบหืม พงกขึ้นมาเลย
อืม
อืมประมาณนั้น
อืม
อืม
ใช่
แต่เมื่อกี้ก็มีติดแค่อันเดียวนั่นแหละ
ปืนใช่ไหม
เป็นห่วงเป็นห่วงใช่เพราะถ้าเรื่องจริงนี่นิ้วโป้งไปแน่นอน
ดีด
แตก
เดี๋ยวไม่ได้สังเกตเหมือนกันตรงนั้นไม่ได้
เขา เป็นหัวหน้าลูกน้องกันแม่ไปเห็นบัตรประชาชนก็เลยบังคับให้ลูกแต่งงาน
ใช่
เพราะชื่อ
อ่า
ก็แต่ง
เข้าตำราพอดี
ใช่
เออแล้วพอเสร็จปุ๊บก็คือตัวหัวหน้าก็คือจะเอาลูกน้องมาเป็นแฟนได้ไงวะเป็นเมียได้ไงใช่ไหม
ใช่ใช่เออประมาณนั้น
เป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปไม่ได้แล้วมันเป็นตำรวจอ่ะเข้าใจปะ
เออได้ อืมแล้วก็
อืม
เออ
ไปไปมาปุ๊บไปออกภารกิจกันก็เลยแบบตก in feel กัน
อืมประมาณนั้น
อืม
ใช่ไหม
ก็ทำงานที่เดียวกัน
อืม
เป็นไปได้
อืม
อืม
ซึ่งในนิยาย
กัดกันไปมาไงมันกัดกันไปมาจนแบบรู้สึก
ใช่
ลิ้นกับฟัน
ถึง
อ๋อเออมันเป็นแนวนี้ใช่
ใช่ประมาณนั้น
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ก็ rom-com ไง rom-com
เออ
กัดกันก็ร้อนในแต่ว่านี่คือเป็น pilot ใช่ไหมไม่ใช่ teaser
pilot
ดีนะ
เฉยๆ
มัน
เวอร์ชันปล่อยออกมาให้ดูเฉยๆเหมือน
ถ้า official มันจะมีแบบเปลี่ยนมาอีกไหม
เปลี่ยนเดี๋ยว
อ๋อโอเค
จะต้องมี Official Teaser อีก
ก็หวังว่าจะได้ดู teaser official เร็วๆนี้นะครับ
ครับผม
ใช่
อืม
แล้วก็
ปีหน้าปีหน้า
ปีหน้าเลยเหรอ
หวังว่าปีหน้าจะได้ดูเต็ม
ใช่
อ๋อ
ๆนะเพราะว่าน่า
ปีหน้าปีหน้า
โอเค
สนใจมาก
อืม